ตัวจริงเขาเป็นคน sensitive มาก
อ่อนไหวมาก
มา มาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือจริงๆผมว่าผมเป็นคน sensitive เพราะว่าเข้ามาเล่นละครนี่แหละ
อ่า
ก่อนหน้านั้นไม่เป็น
ไม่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  sensitive ครับแต่พอแบบว่า
คือพอไปเรียน acting แล้วมันอินอย่างเงี้ยเหรอ
พอมาเรียน acting แล้วเหมือนแบบเรารู้สึกเหมือนเปิด sense นะครับ
อืม
การเป็นนักแสดงก็คือเหมือน มันเปิด sense รับความรู้สึกได้เร็วขึ้น
อือหือ
มันก็เลยกลายเป็นคน
อืม
sensitive
เสร็จ
ร้องไห้แบบอันนี้นิดหน่อยๆก็แบบรู้สึกกระทบน้ำตาคลอน้ำตาไหลอะไรเงี้ย
ถึงขนาดที่ว่าภรรยาคลอดลูกกิกร้องไห้ก่อนภรรยาค่ะ
ผมนี่ร้องตั้งแต่แบบ อ่ะส่งเขาที่จะเข้าห้องอ่ะห้องผ่าตัดอ่ะ
เอาแล้วคุณไม่เข้าไปกับเขาเหรอ
ตอนแรกตอนแรกคือเหมือนเขาเข้าไปเตรียมก่อนครับ
อ๋อ
เขาไปเตรียมปุ๊บแบบ
แค่ส่งคุณก็ร้องไห้แล้วเหรอ
โอเคปุ๊บเสร็จแล้วก็เราก็ น้ำตาคลอแล้วแล้วเราก็มานั่งเสร็จแล้วพยาบาลมาตามว่าจะผ่าแล้วค่ะผมว่าแบบอุ้ยผมขอไปฉี่ก่อนพยาบาลดึงปุ๊บไม่ทันค่ะแล้วผมก็เดินเข้าไป
ใช่ค่ะ คือเขาไม่สามารถที่จะ
ใช่
บีบไว้ได้ค่ะ มันยากอยู่นะคะ
ใช่ใช่คือเราตื่นเต้น
แล้วเดินเข้าไปบอกอย่าพึ่งนะคะ
ใช่
เราตื่น
สามี
แต่พี่
เต้นอ่ะ
คุณฉี่อยู่
กิกอะแต่พี่กิกอะคืออั้นได้
เออ เออ
แต่แต่เบียร์อั้นไม่ได้ค่ะ
อะไรไม่ได้
อันนี้เขาคลอดเขาเขาผ่าเขาผ่าหรือว่า
ใช่มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น ผ่าครับผ่า
อ๋อผ่า
อ่า
อ่าแล้วก็ไปนั่งแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบลูกยังไม่ทันอุแวะเลยอ่ะผมแบบน้ำตาไหลน้ำตาไหลแล้วเงี้ย
เออ
อืม
แล้วแล้วเมียเมียเมียกำลังนอนอย่างนี้นะนอนผ่าอยู่นะ
คือพยาบาลเขาก็แอบขำเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
ปลอบใจต้องมาปลอบใจกันดิ
เมียปลอบโยน
เมียปลอบใจผัว
อืม
ฮะ
ก็แต่เขาบอกว่าแบบคือดูหนังดูละครเห็นอะไรร้องไห้หมดเลย
เออ
ใช่อะไรที่เป็น moment ที่มันดีๆอ่ะ
เออ
ที่มัน moment แบบน่าสงสารเรื่องครอบครัว พี่น้อง
เออ
อะไรเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ
นี่
ร้องไห้
ยังไม่พอแต่ฟุตบอลแล้วร้องไห้นี่คือเหตุการณ์อะไรนะคุณ
อ๋อไอเตะฟุตบอลร้องไห้นี่มันเป็นเรื่องของแค่แบบเราเสียใจตรงที่คือแต่ก่อนอ่ะผมเป็นคนคาดหวังกับการแข่งขันฟุตบอล
อืม
แล้วจะเป็นเหมือนแบบเป็นกัปตันทีมอ่ะ
อืม
อืม
เวลาที่แบบเตะฟุตบอลแล้วเหมือนกำลังจะแพ้ไงเราจะเป็นคนที่กระตุ้น
อืม
อืม
คอยแบบตะโกนเฮ้ยสู้ดิวะสู้ดิวะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อืม
แล้วมีครั้งหนึ่งมันเป็นแมตช์ชิง
อืม
สำหรับผมแล้วผมเป็นตัวตัดสินที่ว่า แพ้ชนะเนี่ยอยู่ที่ผมแล้วเพราะเป็นการยิงจุดโทษคนสุดท้าย
เออ อ๋อ
อืมโอ้กดดันมาก
เออ
ถ้ายิงไม่เข้าแพ้เลย
เออ
อืม
แล้วผมยิงชนเสา
โอ
ความรู้สึกคือแบบ
้ย
ได้ที่สองอ่ะมันคือแบบ
อีกนิดเดียวใช่ไหม
ไปแอบร้องไห้ร้องไห้หลังโก
อืม
เออ
เพื่อนขึ้นไปแล้วคือแอบร้องไห้
อืม แล้วมีใครเห็นไหมมีใครรู้ไหม
ผิดหวัง มีมีคนเห็นแล้วมันก็ร้องอยู่ทุกวันเนี้ย ผมก็แบบไม่น่าเลย
อ่ะแต่แต่จริงๆพอพอถ้าเข้าใจเหตุผลแบบเนี้ย
เออ
ก็พอเข้าใจได้นะมันรู้สึกว่าเราแบกแบกความ
อ่ามันเสียใจไง
ใช่มันแบก
หวังเอาไว้
อืมอืม
มันแบกครับ
แต่ว่าที่แบบเตะบอลอยู่เตะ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 แล้วเพื่อนไม่ส่งลูกบอลให้ แล้วแล้วแล้วน้อยใจเนี่ยคืออะไรอ่ะ
งอน
เออ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งอนไม่ได้น้อยใจครับแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเพื่อนจะรู้ว่าเวลาเราเตะฟุตบอลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบจริงจังมากแล้วมันจะบอกว่าเฮ้ย
เออ
ไอ้กิกมันคิ้วคิ้วชนกันละคิ้วชนกันละคือคือเราไม่ได้โมโหหรืออะไรนะแต่เราเป็นคนที่แบบเวลาทำเล่นฟุตบอลจะตั้งใจมากแล้วแบบเฮ้ยมึงส่งบอลให้กูดิส่งบอลให้กู
เหมือนว่าจังหวะนี้ได้ทำไมไม่ส่งมา
เออมึงส่งให้กูเนี่ยยิงเข้าเลยเนี่ยอะไรเงี้ยเราจะมั่นใจ
อืม
ถ้าเราจังหวะเนี้ยเราจบได้เลย
อืม
อ่า
จบได้เลยอย่างเงี้ยเราจะแบบเฮ้ยมึงไม่ส่งให้กูเออมึงส่งดิวะอย่าอย่ากลัวดิมั่นใจตัวกูดิอะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบแบบอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ยึกยักทำไมเออ เออ เออเออ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าสมมติว่าถ้าถ้ากิกถ้ากิกเดินเตะยอดหญ้าไปเรื่อยๆนะเพื่อนจะรู้แล้วเอ้ยเอ้ยส่งบอลให้กิกไว้ส่งบอลให้กิกอย่างนี้เลย
มันก็เลยคิดว่าน้อยใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันงอนกู
เออ
<laughs> แน่ๆตัวใหญ่แต่ใจน้อย
เออ เออ
ที่ต้มยำอมรินทร์